มาครับวันนี้ช่างกุญแจเอชินจะมารีวิวการโปรแกรมดอกเพิ่มของ Honda Civic นะครับ ลูกค้ามีกุญแจดอกเดียวต้องการทำเพิ่มอันนี้ถูกต้องนะครับ ถ้าหายหมดท่านจะจ่ายมากกว่า 3 เท่าของการทำเพิ่มนะครับ ถ้าเหลือดอกเดียวแนะนำทำเก็บเพิ่มไว้นะครับ ของเดิมลูกค้าเป็นทรงแบบนี้นะครับ ซึ่งอายุการใช้งานไปเนี่ยปลายมันจะปวกแบบนี้นะการใช้งานจะค่อนข้างเกะกะ และทำให้ตัวสปริงนี้ล้าเร็วนะครับ ของเราโปรแกรมใหม่เป็นสไตล์ modern เป็นของ BM ตัวซีรีส์ปัจจุบันนะครับ เป็นทรงใบไม้ นะครับ สังเกตว่าก้านแนบสนิทเลยนะครับ เวลาใช้งานกดมันดีดขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เวลาพับกดลงมาอย่างนี้นะครับ ฟังก์ชันครบจบทุกอย่างนะครับอ่ะเปิดฝาท้ายก่อนเลยครับไว้ ครับ5 วิเด้งขึ้นเรียบร้อยส่วนฝาท้ายครับล็อก นี่นะครับกดล็อก ล็อกนะครับ กดล็อกtest สตาร์ทการตอนนี้เป็นระบบ immobilizer นะครับก่อนอื่นจะต้องมีการลงทะเบียนผ่านรถถึงจะสตาร์ทติดครับก่อนอื่นเข้ามานะครับเสียบกุญแจเข้าไปไอจีออน เรียบร้อย เครื่องฟิสตาร์ทติดแน่นอนนะครับ ก็ เป็นอันว่าสมบูรณ์แบบในการโปรแกรมดอกเพิ่มของ Honda Civic เป็นที่เรียบร้อย ถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องกุญแจนะครับ ไม่ว่าจะหายจะลืมจะเพิ่ม ติดต่อมาได้ที่ช่างกุญแจชินนนทบุรีบางใหญ่ 0838978964 ครบจบทุกกุญแจ ขอบคุณครับ